เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
31 กรกฎาคม 2567 แล้วนะคะ โครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทก็จะเปิดให้ลงทะเบียนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ วันนี้แอดมีวิธีแก้ปัญหาในการยืนยันตัวตนในกรณีที่สแกนใบหน้าแอปทางรัฐไม่ผ่านนะคะ เราจะต้องทำอย่างไร วันนี้มีคำตอบแล้วนะคะ
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
วิธีแก้ปัญหาสแกนใบหน้าทางรัฐไม่ได้และยืนยันตัวตนแอปทางรัฐไม่ได้ด้วย 5 วิธีง่ายๆที่คุณทำได้เอง ไม่ว่าจะเป็นตู้บริการภาครัฐ แอปไทยดี ตู้บุญเติม ไปรษณีย์หรือแม้แต่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ โดยในวันพรุ่งนี้ 1 สิงหาคม 2567 รัฐบาลก็จะเปิดลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหรือเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่กำหนดให้ประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนที่สนใจเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ โดยลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 67 ถึง 15 กันยายน 67 ซึ่งผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการจะต้องดาวน์โหลด สมัคร ลงทะเบียน ยืนยันตัวตนเพื่อใช้แอปทางรัฐก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ที่ผ่านๆมาหลายคนมีปัญหาสแกนใบหน้าแอปทางรัฐไม่ผ่าน ยืนยันตัวตนแอปทางรัฐไม่ได้ ซึ่งวิธีแก้ปัญหาสแกนใบหน้าทางรัฐไม่ได้ และยืนยันตัวตนแอปทางรัฐไม่ได้ โดยแอปทางรัฐมีการยืนยันตัวตน 2 ระดับด้วยกันนะคะ ระดับที่ 1 คือการถ่ายบัตรประชาชนลงในแอป ซึ่งทำได้ง่ายๆ เพียงถ่ายรูปบัตรและถ่ายภาพหน้าตรงตามขั้นตอนในแอปนะคะ แต่ถ้าคุณสแกนใบหน้าไม่ผ่าน มีอีก 5 ช่องทางง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้นะคะ 1. ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ 2. แอปพลิเคชัน d.dopa หรือไทยดีนั่นเองนะคะ 3. ตู้บุญเติม 4. ไปรษณีย์ไทยทุกสาขา 5. เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven 1 ใน 5 วิธีที่สะดวกที่สุดให้แอดแนะนำก็คือเคาน์เตอร์เซเว่นนะคะ สะดวกเพราะว่าเซเว่นมีสาขาอยู่มากมาย มีเกือบทุกที่เลยนะคะ มาดูวิธียืนยันตัวตนแอปทางรัฐคร่าวๆนะคะ 1. ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ โดยการเตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือ จากนั้นเสียบบัตรเข้าตู้ เลือกเมนูทางรัฐ ทำตามขั้นตอนบนหน้าจอนะคะ จากนั้นก็สแกน QR code ที่ได้รับเพื่อใช้งานแอป 2. แอปพลิเคชัน d.dopa หรือไทยดีนะคะ ดาวน์โหลดและลงทะเบียนแอปไทยดี เข้าสู่ระบบแอปทางรัฐด้วยปุ่มเข้าสู่ระบบด้วย d.dopa หรือไทยดีนะคะ 3. ตู้บุญเติม เตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือ เลือกเมนูทางรัฐบนหน้าจอตู้ จากนั้นก็เสียบบัตรประชาชน ทำตาม SMS ที่ได้รับเพื่อดำเนินการต่อในแอปนะคะ 4. ไปรษณีย์ไทยทุกสาขา โดยการเตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าต้องการยืนยันตัวตนแอปทางรัฐ จากนั้นก็ทำตาม SMS ที่ได้รับเพื่อดำเนินการต่อในแอปนะคะ 5. เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven เลือกเมนูยืนยันตัวตนที่ 7-Eleven ในแอปนะคะ ระบุเลขบัตรประชาชนและหมายเลขโทรศัพท์ แสดง QR Code ให้กับพนักงาน ทำตาม SMS ที่ได้รับเพื่อยืนยันตัวตนในแอปนะคะ ด้วย 5 วิธีนี้ คุณสามารถแก้ปัญหาการสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนแอปทางรัฐไม่ผ่านได้ง่ายๆนะคะ โดยวิธีทำจะคล้ายๆกันนะคะ คือไปที่จุด 5 จุดที่เราเลือกแล้วนะคะ ท้ายสุดเราก็ต้องมาดำเนินการผ่านแอปทางรัฐอยู่ดีนะคะ โดยจะได้รับ SMS จากนั้นก็กดลิงก์ที่ได้รับมาเข้าไปดำเนินการตามขั้นตอน โดยขั้นตอนจะบอกในจอในหน้ามือถือของเรานะคะ ฟังดูอาจจะดูยุ่งยากแต่ทำจริงๆไม่ยุ่งยากนะคะ อัปเดตวิธีแก้ปัญหายืนยันตัวตน สแกนใบหน้าแอปทางรัฐไม่ผ่านด้วย 5 วิธี ง่ายๆ เตรียมตัวก่อนดีเดย์ในวันพรุ่งนี้เปิดลงทะเบียน 1 สิงหาคม 2567 นะคะ